ภายในปราสาทฝังกระดูกโดกูล่า ที่นี่มันรังมารอสูรชัดๆเลยนี่ เออฮะ ปราสาทโดกูล่าชื่อปราสาทแต่จริงๆมันคือเมือง เคยรู้ไหมปราสาทโดกูล่าในอดีตนะทั้งขนาดและทั้งความคึกคักไม่แพ้เมืองดอนที่เป็นอยู่ในตอนนี้เลยล่ะ เนื่องจากตั้งอยู่ในใจกลางทวีป ก็เลยเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในเวลาต่อมาถูกทิ้งร้างอย่างช้าๆเพราะว่าถูกมารอสูรรุกราน และกลายเป็นสมรภูมิ หลังจากนั้นแผ่นดินใหญ่ที่มีปราสาทคลาสสิกเก่าแก่เป็นศูนย์กลางที่ตั้งอยู่ในเมืองก็ถูกมารอสูรยึดครองไปและไม่มีผู้ใดกล้าอยู่ที่นี่อีกเลย ผู้คนจึงค่อยๆเรียกชื่อที่ต่างออกไปอย่างปราสาทบางทีอาจเป็นเพราะลืมเลือนความรุ่งโรจน์ในอดีตไปแล้ว เฮ้ รู้เยอะจังเลยนะก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่ได้ฟังบ่อยๆตอนยังเด็กนะ เอาละทีนี้ก็ไปต่อกันเถอะเราต้องค้นหามารอสูรพิเศษที่มีคริสตัลธาตุนั่นคือเป้าหมายพยายามอองแรงเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นเลย ตรงนั้นเสียงปะทะกันจากหยุดเดือดเอ๋งไม่คิดจะเข้าไปช่วยหน่อยเหรอ จะดีที่สุดถ้าไม่เข้าไปยุ่งด้วยนะนะอย่างน้อยในปราสาทฝังกระดูกนี่อย่าช่วยใครเลย หลิวเติบโตในเมืองเฮโลเธอยังไม่รู้ภาษีภาษายังไม่รับรู้ถึงอันตรายของโลกภายนอกนะ เธอคิดว่าคนศึกลำไยที่เธอปะทะฝีปากตรงทางเข้าด้วยจะมีแค่นั้นน่ะเหรอที่นี่นะมีแต่ขุนศึกเห็นกี่ตัวบางส่วนก็ชอบทำลับหลังมากกว่าก็มี เผื่อไว้จะดีกว่าฉะนั้นเราจะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยใคร เออ เฮ้ ตอบสนองเร็วดีนี่ ธาตุน้ำมรสูรแกนสีน้ำเงินห้าครีบการลอบจู่โจมที่ไร้เสียงของสายน้ำอย่างข้ามันไม่น่าจะ มารอสูรห้าคีบลอบเข้ามาข้างหลังเราตั้งแต่เมื่อไหร่กันมารอสูรตัวนี้อาจใช้ประโยชน์จากสถานะน้ำในขณะที่ไหลมันจึงเงียบ แล้วเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเข้ามาหาเราถ้าอาจไม่หันกลับมาเห็นมันฉันก็คง หลิวเราต้องจบการต่อสู้โดยเร็วพยายามอย่าดึงดูดความสนใจจากมารอสูรตัวอื่นกับทีมขุนศึกอื่นด้วย รีบฆ่ารีบจบรีบไปก่อนที่มือที่สามจะมาสอดจัดไป จะประมาทไม่ได้แล้ว ไม่ชอบที่อ่านมาแบบแบบนี้ชะมัดเลย ฮะจะจัดการข้าให้จบเร็วๆงั้นหรือขุนศึกคนหนึ่งข้อสี่ส่วนอีกคนข้อหนึ่งพวกเจ้านี่ดูถูกข้าเกินไปหรือเปล่า ช่างน่ารักกันซะจริง ระบำห่อฝน ตาย หลิวมาตรงนี้เร็ว <laughs> คอที่สี่คนหนึ่งอีกคนก็แค่คอที่หนึ่ง <laughs> มั่นใจกันจังเลยนะ แม้ไม่ต้องมองก็รู้อยู่แล้วว่าเหลือแต่ร่างไร้วิญญาณ ฮะนะนี่มัน ไม้ทอง พลังธาตุงั้นเหรอ เอ๊ะ เจ้ามีความสามารถถึงสองได้ยังไง ไม่ใช่ว่าขุนศึกสามารถเชี่ยวชาญเมื่อถึงระดับห้าหรอกหรือ จงพลุนไปซะ คิดว่าแกมีธาตุน้ำคนเดียวได้ไง รวดเร็วมาก ทำไมถึงอ้าปากค้างกันเลยได้ไง เฮ้ย นี่เจ้ากล้าใช้พลังธาตุน้ำต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นหรือเมื่อเทียบกับความเร็วธาตุน้ำของข้าแล้ว ใครกันแน่ที่เร็วกว่า หลิว เออ ไหนทีมเวิร์กนะหลิว ด้วยความยินดี แกนสีน้ำเงินห้าคีบของแก ฉันที่เป็นขุนศึกหนึ่งคีบขอรับมันไปแล้วนะ แน่นอนว่า โอ้โอดูเหมือนว่าแกจะไม่รับรู้แล้วนี่นะ เมื่อกี้เคลื่อนไหวได้ดีเลยนะ อย่าลืมสิตระกูลซื้อถูกของฉันน่ะเป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้ นี่มันก็แค่พื้นฐานนะนะ รีบออกไปจากตรงนี้กันก่อนเถอะ การต่อสู้เมื่อกี้ต้องดึงดูดความสนใจไม่น้อยแน่ๆไปกันเถอะ นายได้รับบาดเจ็บนี่ ไปหาที่พักก่อนเถอะฉันจะช่วยรักษารอยบนหน้าให้เอง ก็แค่รอยเฉี่ยวนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็หายนะจะสนใจทำไม ในสายตาเธอฉันอ่อนแอขนาดนั้นเชียวเหรอ เราตกลงกันตั้งแต่เริ่มออกเดินทางแล้วนะ การรักษาคือหน้าที่ของฉัน ไม่ว่ารอยแผลจะเล็กหรือใหญ่ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบ ไม่งั้นจะมีฉันไว้ทำไมกันเล่า โอเคโอเค เธอพูดถูก เราไปฟื้นฟูสถานะกันเถอะ ฮะอ่างระวัง โอ้ ชิถูกพวกมันเจอตัวจนได้ เฮ้อไม่หมูสินะแบบนี้ แสดงว่าฉันเดาถูกละสิ แม้นายจะเป็นเพียงขุนศึกคอที่สี่ แต่จริงๆแล้วนายเอาเรื่องกว่านั้นเยอะ ขุนศึกคอสีแดงหกครีบธาตุดิน อ้าว นี่ไม่สนใจตัวเองหน่อยเหรอสนใจแต่เพื่อนก็นะแบบนั้นทำให้ฉันทำให้เธอเป็นอัมพาตได้ง่ายเลยล่ะ ยายมนุษย์ป้านี่นี่มันทักษะอัมพาตที่ใช้ได้เฉพาะในสายฟื้นฟูในฐานะนักฟื้นฟูคอสีเขียวกันทั้งคู่หล่อนน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นปกติทักษะอัมพาตจะใช้รักษาบาดแผลโดยฉีกเข้าไปในยังร่างกายของอีกฝ่ายแต่ยังทำให้อวัยวะของคนคนนั้นพิการก็ยังได้ อยู่กันครบเลยนะนี่ขอถามอะไรหน่อยสิทำไมถึงเข้ามาโจมตีพวกฉันกันล่ะ แทนที่จะปกป้องนายน้อยอูถัวของพวกนายนี่ใช่สิ่งที่ควรทำแน่เหรอสถานที่แห่งนี้นะทั้งชีวิตและความตายมันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกนะ ดวงจะถึงฆาตแล้วแท้ๆยังจะปากเก่งอีกนะ หรือว่ากลัวจะเสียฟอร์มต่อหน้าแฟนของแกกันแน่นะนะ ใครใครใครเป็นแฟนของหมอนั่นกันยะหน่อยเจ้าบ้าฝากไว้ก่อนเถอะตอนนี้ไม่ใช่เวลามาโกรธโกรธก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้ดีมากที่รักไว้กลับไปจะตั้งใจทำการบ้านให้หลายๆข้อเลย สำหรับเธอ อืมฉันจะให้เธอดูมันถูกฆ่าตายและเราจะเล่นจ้ำจี้กันอย่างช้าๆที่หลังไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธนายน้อยถูทัวคนนี้มันทำให้ฉันถูกใจเธอมากเลยล่ะ ขี นายน้อยอูถัวกับผมไม่ได้บอกให้นายน้อยซ่อนหรอกเหรอกับผมสามารถจัดการเจ้าเด็กคนนี้ได้ถ้าหากนายน้อยชอบผู้หญิงคนนั้นกับผมก็จะนำตัวเธอไปมอบให้ท่าน นี่ตราบใดที่นายอยู่ด้วยฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าจะมีหมาตัวไหนมันกล้าแตะต้องฉันนะทั้งที่เป็นนายน้อยแต่กลับต้องหลบหลบซ่อนๆนี่มันไม่ใช่สไตล์ฉันนะสิ ยังไงซะฉันก็ถึงคอห้าคีบเชียวนะนี่นายดูถูกฉันอยู่เหรอ มือของแกไม่อยากมีแล้วใช่ไหม ทีแรกก็หลงนึกว่าเป็นแค่เพย์บอยก็เลยไม่อยากทะเลาะจนเกินเหตุแต่เอาเข้าจริงแกนี่มันสวัสดีดีนี่เองขอฉันยืนยันให้มั่นใจอีกสักครั้ง ที่ผ่านมาแกเอาเปรียบผู้หญิงแบบนี้มาตลอดเลยสินะ <laughs> พูดเชี่ยอะไรเนี่ย ขี้เบนจังวะคิดว่าเจ๋งแล้วนึกไงงั้นนายน้อยคนนี้จะสอนวิชาขยมเตียงให้แฟนของแกเองเอาไปคืนนี้นี่แหละไอ้กากสีครีบ เฮ้ยบัดซบนายน้อยถูกครอบครัวตามใจจนเสียคนจนไม่รู้ว่าตัวเองเกินเยียวยาจนกูไม่กลับแล้วสิ่งที่เรียกว่าขุนศึกห้าครีบท่านเคยรู้บ้างไหมผู้เป็นพ่อที่ทรงอิทธิพลของท่านต้องใช้เส้นสายไปมากเท่าไรกว่าท่านจะเข้าสู่ระดับนี้ได้ เป็นแค่ขุนศึกที่ไม่แม้แต่จะเคยล่ามารอสูรสักตัวอาศัยภูมิหลังก่อเรื่องมันช่างไร้สาระไม่มันโคตรของโคตรเลยละส่วนเราที่เป็นขุนศึกข้อที่หกถ้าไม่ติดตรงที่ได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากตระกูลเมียของท่านแล้วล่ะก็แต่เด็กเป็ดที่ไม่รู้จะอยู่หรือตายเมื่อไหร เออรู้งี้น่าจะบีบคอให้แต่ตายไปซะตั้งแต่ปีมะโว ลืมๆไปดีกว่าได้ได้กระผมแจ้งท่านแล้วถ้าท่านออกมากรุณาทำตามคำแนะนำของกระผมด้วยโปรดอย่าเท่านี้พอฉันฆ่าแกก็ไม่รู้สึกผิดแล้วล่ะนะ นายน้อยระวัง ทำไมเจ้าเด็กนั่นถึงมีออร่าธาตุไฟแผ่รอบๆตัวกันล่ะไม่ใช่ขอที่สี่หรอกเหรอสามารถใช้พลังแห่งธาตุได้ยังไง ไอ้สวะแกทำให้ชื่อขุนศึกปนปี้ไปหมดอย่าอยู่อีกต่อไปเลยแกนะ ไม่ไม่อย่าอย่าเข้ามานะ ททำไมฉันถึงไม่กล้าแม้แต่จะเผชิญหน้าล่ะทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเจ้าหมอนั่นมันแค่ขุนศึกข้อที่สี่เองนี่แต่สิ่งที่เผชิญหน้าอยู่ตรงหน้านี่มัน อย่างกับมารอสูร คิดว่าฉันจะปล่อยให้แกทำได้หรือไง เป็นการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นมากว่าแล้วเชียวเจ้าหมอนี่ใช้พลังธาตุได้จริงๆด้วยเจ้าเด็กนี่มันทำได้ยังไงแต่ใช่ว่าธาตุดินของฉันจะอ่อนแอสักหน่อย ธาตุไม้ กระทั่งพลังธาตุไม้ก็ยังใช้ได้อย่างนั้นเหรอนี่มันยังไงกันแน่ ชักน่าสนใจแล้วสิฉันประเมินแกต่ำไปแกซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ไม่น้อยเลยแกสามารถควบคุมพลังธาตุได้ตั้งสองอย่าง ชักอยากจะรู้แล้วสิว่าแกทำได้ยังไง ถ้าหากฉันสามารถควบคุมพลังธาตุได้สองอย่างบ้างแล้วก็ฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้น สิบนาทีนี้ฉันจะไล่ซัดนายจนกว่าจะคายออกมาเลยคอยดู แหมน่ากลัวจังเลยนะแต่ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดู ควบคุมศพธาตุน้ำมารอสูรแกนสีน้ำเงินห้าครีบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องข้าจุติอีกครั้งพร้อมกับวิญญาณเทพอสูร อี พี ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. M V P, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the bag, make a sandwich. Oh, she got it all, uh, I just want it all, uh, baby, we could ball, uh, you just gotta fall, uh, I could be your man, and paying for your tan, and I'm your biggest fan, and you said this your jam, yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like I roll up in a coupe, up in a Chevy. I'ma hit it in the back if she let me. And take your time, baby, getting ready. I want you looking fine or looking sexy. Yeah, yeah, I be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  turning up. Got no I D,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  but she cute as fuck. So I told her she could kick it, but I said she couldn't touch. Now, all she, all she, all she wants to do is kiss and hug. I could go all day, I'ma do my thing. I'ma stay ballin' like it's my driveway. I'ma go all in, party like Friday. I'ma take this day, turn it to my day. Oh, oh, she love me, sipping bubbly, champagne, cocaine, kiss and hug me. It ain't nothing, dropping money. Okay, all day, getting lucky. Yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller. Yeah, you can catch me in the studio, yeah, and you'll hear me on the radio, yeah. You'll hear me through your stereo, yeah. While I'm looking for my cameo. Yeah, she's texting me, ooh, wanna get at me, ooh, now she's sexting me, yeah, she's testing me. I just let it be, yeah, I'm a vet, you see, since I was seventeen. Welcome to the team, ooh, ooh, yeah. I deal in bulk like I'm Costco, yeah.
I got this shit on lock though, yeah. Invest my money in my stock, oh, yeah. So I'm growing round the clock, yo. She like that, wanna try that, wanna bite that. She got a nice treat, treat her right, yeah. She sippin' white, yeah. We go all night till we see the sunlight, yeah. Yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller.